มาดูภาคเอกชนบ้างนะคะเขาเริ่มขับเคลื่อนและเรื่องของวัคซีน
อ่ะไปไปไป ครับ
ค่ะนะก็มีการเสนอเหมือนกันนะคะเรื่องสถานที่ในการฉีดวัคซีนเพราะเขาก็เริ่มมองเห็นปัญหาแล้วที่จะเกิดขึ้น
อ่ะโอเคเราจะไปกันที่คุณสนั่นอังอุบลกุลประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
ค่ะ
คุณสนั่น ก็สภาหอการค้าก็เป็นอีกองค์กรเอกชนที่เขา เสนอตัวจะเข้าไปช่วยรัฐในเรื่องของ
สถานที่
วัคซีนโควิดนะฮะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นมีปัญหาในการจัดซื้อจัดหาใช่ไหมภาคเอกชน
เอกชน
ก็พร้อมที่จะ เข้าไปร่วมจัดหาจัดซื้อ มีปัญหาในเรื่องของการฉีดใช่ไหมมีปัญหาเรื่องสถานที่หรือไม่ถ้ามีปัญหาเรื่องสถานที่ประเดี๋ยวจะหาสถานที่ฉีดวัคซีนให้กับภาครัฐ
หรือตรงไหน ค่ะ
เอาละครับ
ไปกันที่คุณสนั่นนะคะอังอุบลกุลค่ะในฐานะประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะสวัสดีค่ะคุณสนั่นคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์และก็คุณดนัยนะครับ
ครับครับครับคุณสนั่นครับทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเห็นว่าเสนอตัวนะครับจะจัดหาสถานที่สำหรับการฉีดวัคซีนให้กับทางภาครัฐนะครับ ที่มาเป็นอย่างไรครับตรงนี้เรา request ตรงนี้เขาขอมาหรือเราเห็นปัญหาแล้วเราก็เสนอเข้าไปอย่างไรที่มาเป็นอย่างไรครับ
หรือเราเสนอ
อ๋อคือหอเนี่ยคือเราคิดว่าเราเป็นองค์กรที่ควรจะเราเรียกว่า connect the dot ก็คือต้องพยายามเชื่อมแต่ละจุดเนี่ยให้ทำงานร่วมกันไม่ว่าจะภาคเอกชนประชาชนและภาครัฐนะครับ ในเรื่องที่ เราอยาก จะเห็นมันออกมาและได้ผลนะครับก็คือสามเรื่องด้วยกันเรื่องฉีดวัคซีนให้จำนวนมากที่สุด
ค่ะ
และเข้าฉีดให้ เร็วที่สุดอันนี้หนึ่งนะครับเป็นภารกิจเรื่องที่สองนะก็คือจะให้
ครับ
SME เนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างไรเรื่องที่สามก็คือแก้ไขกฎระเบียบ
ครับ
ให้ความสะดวกนะครับทีนี้เรื่องวัคซีนเนี่ยเรา
ครับ
connect the dot ครั้งแรกเนี่ยเราก็บอกว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ยคนนี่คือจำนวนมากและเป็นด่านที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติอย่างมาก
ครับ
ฉะนั้นเราจึงได้มีการหารือกับทาง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับของกรุงเทพมหานครของเรานะว่าในส่วนที่
ครับ ครับ
การบริหารจัดการเนี่ยคือเขาเรียกว่าระบบหลังบ้านเนี่ย
ครับ
ทางเอกชนนี่มีความเชี่ยวชาญและก็จัดการได้ดีมากและเรายินดีเลยนะครับในการที่จะมาทำงานนะครับในการสนับสนุนและให้ความร่วมมือกับกทมในส่วนที่กทมยังขาดอยู่ซึ่ง
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าบอกอันนี้คือสิ่งที่ท่านอยากจะเห็นนะครับว่าความร่วมมือหนึ่งเนี่ยไอ้เกี่ยวกับไอ้เรื่องวัคซีนอันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
คือแน่นอนเพื่อความปลอดภัยของชีวิตของประชาชนนะครับเรื่องที่สองเนี่ยท่านก็คำนึงถึงว่ากระทบถูกเศรษฐกิจเนี่ยให้มันน้อยที่สุดได้อย่างไรบ้างอย่างเช่นที่
ครับ ครับ
ค่ะ
เราตื่นตระหนกกันนะครับว่าครั้งนี้เนี่ย
ครับ
กลุ่มที่คลัสเตอร์ที่เจอเนี่ยมันพวก VVIP เป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับซึ่งเราก็บอกว่าท่านครับก็เรามีความพร้อมนะครับเรื่องหลังบ้านเนี่ยเราช่วยกันได้เลยถ้าท่านมีวัคซีนเพียงพอเพราะท่านต้องยอมรับนะครับว่าทางกทมเนี่ยขณะนี้ก็ได้วัคซีนเดือนหนึ่ง
ครับ
ประมาณสัก 480,000 โดสนะครับ
เดือนละ400,000นะฮะ
แต่ ใช่ครับเดือนเมษาแล้วก็เดือนพฤษภานะครับแล้วก็ขณะเดียวกันท่านก็คิดว่าตามแผนของสาธารณสุขแล้วเนี่ยคงจะแบ่งให้ได้นะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนเนี่ย
เมษา
1,500,000 โดสนะครับต่อ
เฉพาะกทมเหรอฮะ
ใช่ครับเฉพาะกทมนะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าพูดถึง ฉีดถึงปลายปีแล้วเนี่ยจำนวนก็ประมาณสัก10 ล้านโดสก็คือเข้าถึง
ครับ
จำนวนประชากรเนี่ยประมาณสัก 70% นะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ขณะนี้เนี่ยที่ทำลงไปเนี่ยมี2เรื่องเรื่องหนึ่งก็คือ
ครับ
ตอนแรกเนี่ยความเชื่อมั่นของประชาชนว่าเอ๊ะฉีดแล้วมันจะมีผลข้างเคียงหรือเปล่าแล้วมันจะเกิดอันตรายนะครับ
ครับ
เรื่องที่สองเนี่ยก็คือในเมื่อ มีความมั่นใจแล้วเนี่ยประชาชนเข้ามา capacity ในการที่จะสามารถจะฉีดแล้วก็สถานที่ที่ ผ่านหลักเกณฑ์มาตรฐานแล้วเนี่ยมันจำนวนมันไม่พอครับสามารถจะรองรับได้เพียงประมาณสักเข้าใจว่าน่าจะประมาณสัก 3,000 นะหรือ 5,000 เนี่ยไม่ถึง 10,000 แล้วครับ
ครับ
นะครับ ต่อเดือนเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้า 1,500,000 โดสเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะต้องใช้ที่นะประมาณถึงเกือบ 50,000 นะครับ
50,000อะไรนะฮะ
จะต้องฉีดถึง 50,000 โดสนะครับ 50,000 โดส
อ๋อ
อ๋อ
ต่อวันนะครับ
ต่อวัน
50,000 โดสต่อวันฮะ
ต่อวัน
ถ้าได้รับ 150,000
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ห้า ห้า
ฉะนั้นเรา จึงบอกว่าเอาละถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย <coughs> เราดูว่า สถานที่ก่อน
ห้า
ทางภาคเอกชน คือมีความจริงใจแล้วก็ตั้งใจที่อยากจะมาช่วยทางภาคกทมอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ครับครับ
เราก็บอกว่าสถานที่เดี๋ยวเราช่วยติดต่อเลย Connect the Dot ของเราเนี่ยช่วย <coughs> ติดต่อทางภาคเอกชนนะปัจจุบันนี้เราก็ลงมือมีการตั้งทีมทำงานและระหว่างหอกับทางกทมนะฮะทันทีเลยแล้วเราก็ออกดูสถานที่ตอนนี้มีคนมีสมาชิกของเราเนี่ยที่หอการค้าไทยเนี่ย
ครับ
เสนอมาแล้ว 49 แห่งนะครับ
ครับ
ในกทมแล้วก็เราก็ลงพื้นที่เลยไปดูนะผ่านหลักเกณฑ์แล้วเนี่ยมัน 7 แห่งด้วยกัน
ครับ
นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็คือมันต้องการเรื่องการวางแผนซึ่ง เราก็คิดว่า เราเนี่ย ถ้าวัคซีนเนี่ยเข้ามานะครับที่
ครับ
กรุงเทพมหานครแล้วเนี่ย
ครับ
เอกชนนี่สามารถที่จะเคลื่อนพลนะครับเข้าไปรองรับในสิ่งที่กทมยังขาดอย่างนี้เป็นต้นทีนี้
ครับ ครับ
ผมลงไปดูสถานที่กับท่านปลัดนะครับแล้วก็ทีมงานด้วยแล้วก็เจอแล้วครับว่า
ครับ
ระบบอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยที่เราเรียกว่าต้องใส่พวกลงทะเบียนต่างๆเนี่ยเรามีหมอพร้อมใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าไปฟังดูจากเอกชนแล้วก็ทาง ประชาชนเขาว่าหมอพร้อมแต่มันไม่พร้อมนะครับ
หมอพร้อมแต่จริงๆไม่พร้อม
และเรื่อง ไม่พร้อมนะฮะซึ่งส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องเห็นใจนะว่าทางภาครัฐก็มีข้อจำกัดนะครับเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีเอ่ยแล้ว
ระบบหมอพร้อมไม่พร้อม
ครับ
ก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องบุคลากรเอ่ยต่างๆคือมันมาทันทีเนี่ยซึ่งเอกชนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเก่งทางด้านนี้อยู่แล้วนะ
ครับครับครับ
ค่ะ
การบริหารจัดการเนี่ยเราเข้าไปได้อยู่แล้วนะครับอันนี้อย่างนี้เป็นต้นพูดถึงสถานที่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
สถานที่เรา พูดนี่คือ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ
ครับ
เราจะต้อง เราให้สถานที่แล้วเนี่ยเรายังจะต้องเสนอที่จะให้พนักงานของแต่ละ พื้นที่เนี่ยอย่างเช่น <coughs> พวกศูนย์การค้านะที่จอดรถของเขาหรืออย่างเช่นที่ออกข่าวไปแล้วที่ SCG อย่างนี้เป็นต้นนะ
ครับ
เขาไม่เพียงแต่ให้สถานที่ที่เหมาะ <coughs> มันจะต้อง เพดานต้องสูงไม่ต่ำกว่า4 เมตรอย่างนี้เป็นต้นนะต้องมีอากาศถ่ายเทที่ดีนะครับ
ครับ
แล้วจะต้องมีพื้นที่เนี่ยจะต้อง อย่างต่ำเนี่ยกว้างถึง 1,500 ตารางเมตรอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่ง
ครับครับ
requirement เหล่านี้เนี่ยเรา <coughs> ต้องประสานงานกับทางผู้เชี่ยวชาญหมอนะฮะคุณหมอที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยของกทมอย่างนี้เราทำงานด้วยกันลักษณะนี้นะครับ
ครับ ครับ โอเคครับ
ทีนี้เกี่ยวกับสถานที่เนี่ยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังต้องการว่าถ้าลงไปแล้วเนี่ยเราจะต้องมีพนักงานอาสาสมัครทำงานกับทางกทมถึงอีก 6-7 เดือนด้วยกันนะติดต่อกัน
6-7 เดือนต้องจัดคนไปช่วยงาน 6-7 เดือน
ขณะเดียวกันเนี่ยจำนวนคอม ใช่แล้วก็จำนวนคอมพิวเตอร์เขาก็ไม่พอแล้วก็บอกว่าเอาเราจะอาจจะต้องระดม ทุนกันละนะทางภาคเอกชนหรือทางภาคเอกชนมีความพร้อมมีคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ ก็จะต้องลงมาด้วยกันนะครับเรา
โอเคครับ
ที่แต่ละที่เนี่ย
ครับ
ถ้าเราดูแล้วเนี่ยที่จะต้องเป็นสิ่งจุดด้วยการที่จะต้องใช้คอมพิวเตอร์นะอย่างเช่นการลงทะเบียนก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์
ครับ ครับ ครับ
เรื่องลงประวัตินะครับฉีดแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างแสดงอาการ มีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราต้องมีรับนัดโดสที่2ใช่ไหม
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ ถ้าโดส2เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องออกไปรับรองอย่างเนี้ยเราจะให้บริการอย่างไรบ้างนี่แหละครับคือเทคโนโลยีซึ่ง
ครับ
ภาคเอกชนเนี่ยเราจะเสริมได้
ครับ โอเค
ทันทีนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ครับ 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 ครับครับครับด้วยความเคารพครับคุณสนั่นครับจากการลงพื้นที่จากการหารือจากการพูดคุยกับทางราชการนะครับ พบปัญหาในเรื่องของระบบหลังบ้านเต็มไปหมดเลยว่ากันอย่างนั้นเถอะตั้งแต่เรื่องคนเรื่องอุปกรณ์เรื่องสถานที่
อืม
และที่เหลือเชื่อก็คือแม้กระทั่งระบบอินเทอร์เน็ต
หมอพร้อม
ระบบหมอพร้อมเนี่ยมันเป็น ระบบการลงทะเบียนผู้ประสงค์จะฉีดวัคซีนออนไลน์ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
และมันจะต้องเชื่อมข้อมูลที่มีคนเดินมาลงทะเบียนไปที่ศูนย์กลางส่วนกลางแล้วก็กระจายไปตามจุดต่างๆด้วยปรากฏว่าระบบหมอพร้อมหมอเนี่ยพร้อมแต่ระบบมันไม่พร้อมจริงๆใช่ไหมฮะสรุปแล้ว
ใช่ครับใช่ใช่ตอนนี้ตอน
ดังนั้น เอกชนก็ต้องเข้าไป support ต้องซ้อนเข้าไปทำงานหลังบ้านในสิ่งเหล่านี้ให้ทั้งหมดไม่ว่าคนสถานที่คอมพิวเตอร์ระบบ
เรา support
เผลอๆจะไปช่วยอัปเดตตัวโปรแกรมให้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
โอ
โอ้โห
ซึ่
้นี่เหมือนมาเริ่ม
โอ้
ง
ทำกันใหม่เลยเนาะอืม
โอ้
เราต้องคือถ้าจำนวน มามากถึงขนาดนั้นนะเราคิดว่าเดือน
มา จำนวนคนมาฉีดเยอะๆอืม
6ถึงประมาณสัก10 ล้านโดสเฉพาะ ของสาธารณสุขกระจายไปทั่วประเทศนะ
ห้าห้า
เราจะต้อง make sure ว่าไอ้ 3ค่ายที่ใหญ่ๆ
ห้า ห้า
operator
ห้า
เหล่านี้เนี่ยเขาจะต้องเข้ามา
โอเค โอเค
back up ใช่ไหมเพื่อ
โอเค
จะได้ไม่ร่มนะครับ
ครับครับครับเห็นด้วย
เนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยแล้วก็เกี่ยวกับ ที่จอดรถอะไรต่างๆโอ้
ครับ
เยอะเลยฮะเยอะ
ค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับ
ต้องคิดให้ครบ
ครับ
ที่
ต้องคิด
ครับ
ไปดูนะ
ให้ครบอืม
ครับ ครับไอ้คุณสนั่นถ้าฟังไปฟังมานะฟังไปฟังมาเมื่อเข้าไปสัมผัสแล้วพบว่า
ครับ
กลไกรัฐเนี่ยมีปัญหาความไม่พร้อมเนี่ยที่จะรองรับการฉีดทีละเยอะๆว่ากันอย่างนั้นเธอเอากันตรงๆถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ซึ่
โอ้
งผมว่า ทางภาครัฐนะ ก็มีความตั้ง
ห้าห้าห้า
ใจสูงมาก
ห้าห้า
แต่ผมว่าการทำงานเนี่ยถึงเราเรียกว่า connect the dots อยู่เรื่อยบอกว่าเนี่ยเราต้องเชื่อมนะ
ห้า ห้า ห้า
ทุกส่วนที่มีความเชี่ยวชาญมีความพร้อมเนี่ย
ห้า ครับ ครับ
ค่ะ
ในภาระในภาวะที่ฉุกเฉินเนี่ย
ครับ
ทุกคนนะครับมีหน้าที่นะครับมาช่วยประชาชนช่วยชาติซึ่งขณะนี้เนี่ยทางหอการค้าไทยเนี่ย
ครับ ครับ โอเค ครับ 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 ครับ
ก็ยึดถือนโยบายเป็นลักษณะนี้ครับ
โอเคครับครับมาคำถามสุดท้ายครับคุณสนั่นครับ เท่าที่คุยกับทางฝ่ายราชการเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องจำนวนคนฉีดวัคซีนด้วยไหมครับจำนวนคนที่จะระดมมาฉีดกันเมื่อถึงเวลาที่มันมากันเยอะๆนะฮะ
กทมตอนนี้ กทมตอนนี้เนี่ยเรามีการประชุมกันตอนแรกเราบอกว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยประชา ทางภาคเอกชนยินดีนะจะไปหาพวก พยาบาลที่เกษียณแล้วเนี่ยมาช่วยฉีดก็ได้ซึ่งขณะนี้ทางกทมก็ต้องชมนะฮะว่าเขาพร้อมละแล้วก็คือระดมโอ้โหพยาบาลโรงพยาบาลทุกที่พยาบาล
ฮะ
ทั้งภาคเอกชนแล้วก็ขณะเดียวกันนักศึกษาที่ทางเรียนทางแพทย์เนี่ยนะครับถ้าอยู่ใน ปี 3 ปี 4 แล้วคนเหล่านี้นะครับสามารถที่จะฉีดให้กับประชาชนได้ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องบุคลากรในการที่จะฉีด
โอเค ครับ
วัคซีนให้กับประชาชนเนี่ยเฉพาะ
ครับ
กทมพร้อม
กรุงเทพมหานครนะฮะ
ครับ
มีความพร้อมนะครับมีความ
อ๋อ
โอเค
พร้อมนะครับ
คนฉีดกทมพร้อม
โอเคครับครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับแต่สิ่งที่โจทย์ข้อต่อไปก็คือน่าห่วงต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้เราต้องการทำอันนี้เนี่ยให้เป็นต้นแบบนะครับที่สำคัญและตอนนี้
โอเค ดี ดี
หอการค้าไทยนี่ก็ไป ช่วย back up นะครับที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งเขาว่าตั้งธงไว้นะครับว่าวันที่1
ครับ ครับ
กรกฎาคมจะเปิดเมืองใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะจะเปิดท่องเที่ยวแซนด์บ็อก
ครับ ได้ได้ได้เอาละครับ เป็นกำลังใจและต้องกราบขอบคุณแทนประชาชนด้วยฮะ คุณสนั่นฮะกราบขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณทางสภาหอนะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับคุณดนัยแล้วก็คุณอมรรัตน์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสนั่นอังอุบลกุลนะคะประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยพอลงไปดูลงไปคุยก็เห็นอีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มันมีรายละเอียดเยอะ
ใช่แล้วดูแล้วมันมีไส้ในรายละเอียดต่างๆที่มันต้องตอบโจทย์ให้ได้มันต้องแก้ปัญหาจุดเริ่มต้นให้ได้อะ
มันมีรายละเอียดเยอะ และไอ้ที่ขำๆก็คือ หมอพร้อม
คือหมอพร้อมแต่ระบบหมอพร้อมไม่พร้อม
<laughs> ระบบไม่พร้อม ก็ ไอ้คำว่าหมอพร้อมนี่หมายถึง แอปพลิเคชันที่ชื่อว่าหมอพร้อม
แอปพลิเคชันหมอพร้อมสำหรับคนจะฉีดวัคซีนต้องไปลงทะเบียนแล้วเขาจะติดตามเข็ม1เข็ม2แล้วก็ออกใบรับรองอะไรต่างๆให้นั้นมันต้องรองรับได้จำนวนมากอะพอสมควร
ปรากฏว่าระบบหลังบ้านของแอปพลิเคชันหมอพร้อม
ไม่พร้อม
มันไม่พร้อม
นี่คือปัญหาหนึ่งหรือเปล่าเราต้องแก้ตรงจุดนะเรารู้ปัญหาไหนแก้จากตรงไหนแล้วก็
โอเค โอเคโอเค
ขอบคุณสภาหอที่พยายามไปทะลุทะลวงปัญหาต่างๆด้วย
โอเค